น้ำไหล ใช่ ลงด้านนี้
ก็สุภาพต้องเป็นคนปอกจะ
ติดตั้ง
มะพร้าวได้นะ มองไปที่นายได้มะพร้าวได้นะ
ความจำแรงก็ไม่พอ
ต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง
คือตอนนี้มะพร้าวทะเล ในสวนนงนุชมีทั้งหมด36ต้น ที่เป็นเพศและออกลูกอย่างที่เห็นเนี่ย มี ตัวผู้เนี่ย4ต้น ตัวเมีย7ต้น ที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้เพศ แต่คงจะรู้เร็วๆนี้เพราะแต่ละต้นเนี่ยก็ปลูกใกล้ๆเคียงกัน ใช้เวลาเนี่ยก็ประมาณตอนนี้20กว่าปีก็จะออกลูกแล้ว ครับแต่ส่วนใหญ่จะประมาณ30ปี ใช้เวลาเนี่ยประมาณ 5-6 ปี กว่าที่ท่านเห็นที่เราเก็บออกมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นผสมพันธุ์แล้วเนี่ย 5-6 ปีกว่าจะจัดได้ถึงขนาดนี้ และเพาะเม็ดเนี่ยใช้เวลา 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี กว่าจะออกเป็นต้น ลักษณะของต้นเนี่ยก็เหมือนกับ ต้นตาล คือรากเนี่ยจะลงไปก่อน แล้วลำต้นนี้จะขึ้นมาทีหลัง มะพร้าวทะเลก็เหมือนกับมะพร้าวทั่วไปนะครับเราเคยผ่ามาหนหนึ่ง ข้างในก็ เป็นจาวเหมือนกัน นะครับแต่ที่พิเศษเนี่ยก็คือ มัน เม็ดเนี่ยมันเป็นเม็ดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกของตระกูลปาล์ม ครับแล้วก็เป็นไม้ที่เรียกว่าหายากก็ว่าได้ เกิดที่ที่เดียวในโลกที่หมู่เกาะซีเชล ซึ่ง หมู่เกาะนี้ได้ปิดประเทศไม่ให้ นำออกจำหน่ายมะพร้าวทะเลเนี่ยนานแล้วหลายปีแล้ว ผมโชคดีแรกๆเนี่ยไปเก็บมาก็ครั้งหนึ่งเขาก็อนุญาตให้2 ลูก ก็บินไปบินมานี่ครับเก็บจนเรามีจำนวนเนี่ยแล้วตอนนี้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย เราก็ได้แลกเปลี่ยน กับสวนพุทธศาสตร์ในโลกนะครับตอนนี้ก็ แลกเปลี่ยนกันแล้วที่เฟรนช์เกียนา อีกแห่งหนึ่งก็ที่รียูเนียนอยู่ในมหาสมุทรอินเดียที่จริงก็อยู่ใกล้ๆกับซีเชลอ่ะ ผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่เป็นสวนพุทธศาสตร์ด้วยกันทำไมไม่ ขอที่ซีเชลล่ะ ก็บอกเขาไม่อนุญาตแล้ว ให้จัด อย่างที่ผมเมื่อกี้นี้หยิบออกมาเนี่ยแล้วปอกง่ายมากเพราะมันเริ่มเน่าแล้ว ตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือต้องไปเพาะนะครับเราก็ วางไว้บนดินเนี่ยล่ะ ให้รอรากลงไป แต่หลายต่อหลายคนเนี่ยปลูกแล้วจะผิดหวัง เพราะว่าจะหยิบดู พอ เส้น ที่ลงไปที่ขาดนี่ก็เป็นอาว่าจบกัน ลูกนี้เสียหายไปเลย ราคาซื้อขายตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเม็ดหนึ่งก็ เรียกว่าเกือบหลักแสนแล้วล่ะถ้าเกิดเป็นต้นก็ หลายแสนเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวนนงนุชเราเนี่ย จะพยายามปลูกให้มากที่สุด และให้เป็นแหล่งผลิตเม็ดอีกแห่งหนึ่งในโลก เพื่อสำหรับทุกๆคนในโลกครับ รูปร่างเหมือนก้นคน
ครับ
นะครับก็เราเลยเรียกว่าก้นสาวนะครับ ชื่อฝรั่ง common name เขาเรียกว่า double coconut ก็คือมะพร้าวสองลูกรวมกันเป็นลูกเดียวกัน ท่านจะเห็นว่าบางลูกเนี่ยจะใหญ่บางลูกเนี่ยจะเล็กก็เหมือนมะพร้าวอ่ะ บางพันธุ์ก็ลูกเล็กบางพันธุ์ก็ลูกใหญ่
ครับ
และที่พิเศษในลักษณะของเม็ดเนี่ย ที่นี่ ยังไม่อันเนี้ย มีลูกหนึ่งอาจจะมี2 เม็ดอยู่ในลูกเดียวกัน เคยมีถึงขนาด3 เม็ดในลูกเดียวกันเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของเวลามันเกิดขึ้นมา แต่ผสมเนี่ยเราต้องผสมด้วยมือช่วย จะปล่อยให้ผสมด้วยธรรมชาติเนี่ยก็คงจะไม่ได้ จะเห็นว่าบางอันเนี่ยก็จะมีลูกเล็กๆอยู่
ครับ
นั่นก็คือลูกที่ผสม
ข้างในอ่าครับ
ในประเทศไทยนี่มีที่เราที่เดียวไหมคะ
ประเทศไทยที่จริงเท่าที่ผมทราบก็มีนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าตอนนี้เขา ไปถึงไหนยังไงนะครับก็ไม่ได้ข่าวอันนั้น แต่ของเราเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นไม้ที่ให้ทุกคนเมื่อมาสวนนงนุชพัทยาเราเนี่ย ได้มาชื่นชม เราจะปลูกอยู่ระหว่างเส้นทางที่รถชมวิวผ่าน ซึ่งท่านก็สามารถได้ชมและได้เห็น จะเห็นว่ามีคอกอย่างเงี้ยที่จริง ไม่ใช่กันมะพร้าวหายอย่างเดียวกันว่า คนอาจจะคิดว่ามันดีก็เด็ดไปซะก่อนที่มันจะสุก เราต้องระวังเรื่องนี้ที่สุด ข้างในมีน้ำครับเราเคยผ่ามาดูทีแล้ว
ครับ
ครับมีน้ำเหมือนมะพร้าว
งั้นคือถ้าอยากกินนี่แก้วเท่าไหร่ครับนี่ ถ้าอยากกินน้ำมะพร้าวแก้วนี้แก้วเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณ คงได้หลายแก้วครับก็แสนนึงอ่ะ
แก้วละแสนนะครับ
ลูกหนึ่ง ประมาณนั้น
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ก่อนที่ผ่า คือมีเม็ดหนึ่งที่ หล่นเพราะว่าน้ำไม่ถึง